เป็นภายในนะครับบรรยากาศของห้องพักโรงแรมบุหงานะครับอำเภอสัพยานะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเขาบอกว่าฟินมากกับที่นอนแบบ เตียงเด้งมากเลยอะขอบอก มานอนนี่นะไม่ผิดหวังเลยอะ โรงแรมที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เขาบอกว่าชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจคุณต้องลองมาพักครับแล้วคุณจะหลงรักชัยนาทครับ ห้องเล็บมือนางนะครับของโรงแรมบุหงานะครับขอบอกนะครับว่าบุหงารีสอร์ทไม่ธรรมดาเข้าไปดูเลยครับมันไม่เล็บมือนางนะ น่าพักมากเลยอะ บรรยากาศสไตล์แบบ loft นะ เนอะ คือแบบเห็นไหมพี่เขาบอก modern loft อะคือแบบ
ต้องไปดูห้องอื่น
คือแบบเห็นไหม มันโอเคมากๆเลยอะ ตรงนี้เป็นมุมนั่งแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมที่พักนะครับเขาบอกว่า มันโอเคเลยอะถ้าใครมาเดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปนะครับ นี่จะเป็นโซนกลางของนะครับบุหงารีสอร์ทนะครับคืออย่างบอกว่า เป็นเหมือนสไตล์บาหลีน้อยๆนะ ใครมานอนตรงนี้เตียงนุ่มมากเลยเขาบอก นอนแล้วไม่อยากออกไปไหนเลยอยากพักอยู่ที่ชัยนาทต้องลองมาพักแล้วคุณจะหลงรักชัยนาท นะครับ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับของโรงแรมบุหงานะครับที่อำเภอสัพยานะครับ ลองดู modern loft มากเลยอ่ะ เข้าไปนี่นอนแบบปูเสื่อได้เลยแต่แบบว่าเป็นที่นั่งแบบ เหมือนญี่ปุ่นเล็กๆนะแล้วก็ที่นอนแบบ โอเคเลยอ่ะ คือแบบใครจะไปรู้ว่าว่าชัยนาทมีบรรยากาศแบบนี้คุณต้องลองมานะครับคุณจะหลงรักชัยนาทเดี๋ยวไปดูห้องสุดท้ายกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า เอ่อก็เป็นจุดพีคนะครับไคลแม็กซ์ของบ้านพักบุหงารีสอร์ทนะครับอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับตรงนี้ก็สามารถทำเป็นเตียงเสริมนอนที่แบบสบายอ่ะ เหมือนอารมณ์ญี่ปุ่นน้อยๆแล้วก็กึ่งสไตล์บาหลีเล็กๆนะฮะ คือมานอนแล้วอากาศเย็นอ่ะไม่ร้อนละอู่อ่ะคือแบบ เข้ามาแล้วโอเคเลยอยากจะให้ลองที่พักนะครับบุหงารีสอร์ทนะครับอำเภอสัพยานะครับจังหวัดชัยนาทคุณจะไม่ผิดหวังในจังหวัดชัยนาทเลยครับ ครับช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของสายเที่ยวแล้วก็สายกินนะครับกูรูเมชแนลนะครับก็ยังเสนออยู่ที่จังหวัดชัยนาทเล็กๆนะครับเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจคืออยากจะบอกว่าทำไมถึงเล็กๆที่พักเล็กน่ารักแต่ว่าเราต้องหลงรักเพราะว่าจากที่บอกกล่าวมานะครับบ้านพักบุหงานะครับที่อำเภอสรรพยานะครับจังหวัดชัยนาท นอกจากห้องพักสวยสงบแล้วก็แบบว่าเตียงนุ่มมากนะครับนอนหลับสบายอากาศตอนเช้าสดชื่นนะครับเพราะว่ามีบรรยากาศต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับเราก็ยังมีมุมอาหารนะครับที่รีสอร์ทก็จะบริการอาหารเช้าให้นะครับสำหรับผู้ที่มาพักก็จะเป็นข้าวต้มไม่น่าเกลียดเลยนะคือแบบหมูเป็นชิ้นเลยอะ คือแบบ คือแบบข้าวต้มที่นี่อร่อยมากละมุนลิ้นคือแบบว่าสูตรโบราณนะครับแล้วก็จะมีมุมนะครับกาแฟนะครับมุมกาแฟขนมปังปิ้งนะครับแล้วก็นะครับที่สำคัญก็จะมีผลไม้ด้วยนะครับน่ารักมากเลยนะครับใส่ใจทำมากๆแล้วก็จะมีบริการน้ำเย็นวางไว้ให้นะครับตรงที่เราทานอาหารเช้านะครับแล้วก็ถ้าเวลาสมมุติว่าถ้าคุณได้มาพักหรืออยากจะใช้เวลาว่างส่วนตัวอยู่ใน บริเวณบุหงารีสอร์ทเนี่ยนะครับก็ยังมีบริการอาหารไว้ให้ทุกๆท่านด้วยนะครับก็จะมีข้าวผัดผัดกะเพราหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับไข่ดาวนะครับก็จะเป็นอาหารแบบง่ายๆนะครับไว้บริการแขกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มาจากถนนเส้นหลักเลี้ยวเข้ามานิดเดียวเองอ่ะประมาณสิบเมตรได้อะถึงที่พักแล้วแล้วก็บรรยากาศสดชื่นมากตอนเช้านะครับอยากให้มาลองพักแล้วก็คุณจะหลงรักชัยนาทเพราะว่า บ้านบุหงารีสอร์ทเนี่ยคือทำเป็นระบบที่แบบว่าครอบครัวน่ารักตอนเช้าเนี่ยมีพี่ๆเขามาถามจะทานกี่โมงคะน้องอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวพี่จะได้เตรียมไว้ให้น่ารักมากเลยคือใส่ใจลูกค้าแล้วว่ากลัวลูกค้าไม่ได้ทานอาหารด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่า คือที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆตอนเช้าอยากให้ทุกท่านได้ลองมาคุณจะรู้ว่าเข้ามาแล้วคุณจะเหมือนคุณอยู่บ้านเลยอะไม่ได้มาโรงแรม แล้วก็อยู่บ้านที่นี้คือมันดีกว่าในระดับโฮมสเตย์ แต่ก็ไม่ได้เลิศหรูหราเท่าระดับโรงแรมห้าดาวแต่มันอยู่ในระดับกลางๆที่เหมือนเรานอนสบายพักอยู่กับบ้านแล้วก็มีความหรูหราในบรรยากาศนะครับแล้วก็หรูหราอยู่ในช่วงที่แบบว่าเราได้มาเที่ยวตรงนี้เนี่ย ดูคุณจะรู้สึกว่าคุณเหมือนอยู่กับครอบครัวจริงๆครับบ้านบุหงารีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณจะต้องลองมาพักชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจนะครับทุกอย่างลงตัวที่นี่ครับบุหงารีสอร์ทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ